ผลเคส ผกก.หนุ่ย รปภ.ยิ่งลักษณ์ ร่างพระราชบัญญัติตำรวจ ดันกฎเข้ม สกรีนสีกากี ตามนักการเมือง ที่ประชุมร่วมรัฐสภา มีคิวพิจารณาร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ ที่สังคมกำลังจับตากันอยู่ ว่าจะเป็นร่างกฎหมายที่นำไปสู่การปฏิรูปวงการสีกากีได้จริง หรือแค่ปฏิลวงตำรวจ โดยจะประชุมเรื่องนี้สองวันติดกันคือ เก้า และ สิบ มิถุนายน สาระสำคัญของร่างพรบตำรวจที่มีร่วม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มาตรา มีสาระสำคัญหลายเรื่องที่น่าสนใจ แต่ที่น่าโฟกัสถึงไม่น้อย เพราะใหม่และก็ไม่คาดคิดกันว่าจะนำมาเขียนเอาไว้ในร่างพรบตำรวจแห่งชาติ นั่นก็คือการเขียนเรื่องหลักเกณฑ์การส่งตำรวจไปติดตามรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าส่วนใหญ่ก็คือนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทั้งหลาย ซึ่งเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัย และมีตำรวจหลายนายได้ดิบได้ดีกันทั่วหน้า บางคนก็เติบโตแบบก้าวกระโดด เพราะเป็นตำรวจติดตามนักการเมือง แล้วนักการเมืองก็ช่วยเหลือให้ได้ตำแหน่งดีๆ ซึ่งพบว่าในร่างพรบตำรวจ กรรมาธิการเสียงข้างมาก มีการเขียนเรื่องนี้ไว้ในมาตรา แปดสิบสี่ มีเนื้อหาโดยสรุปก็คือ การสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญตามตำแหน่งหน้าที่ กตร.กำหนดให้เป็นไปตามระเบียบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด ซึ่งต้องเสนอกตร.เพื่อทราบและประกาศในราชกิจจานุเบกษา ทั้งนี้จะสั่งได้เมื่อผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวร้องขอโดยจะระบุตัวบุคคลมิได้ แต่ข้าราชการตำรวจที่ถูกสั่งต้องสมัครใจด้วย และเมื่อผู้ขอพ้นตำแหน่งให้สั่งให้ข้าราชการตำรวจที่ไปรักษาความปลอดภัยนั้นกลับมาปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ผู้ขอพ้นจากตำแหน่ง แต่ถ้าผู้ขอเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและไม่เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุก ถ้าผู้นั้นได้ร้องขอให้รักษาความปลอดภัยตลอดไป จะสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปรักษาความปลอดภัยผู้ขอนั้นต่อไปอีกก็ได้ ประเด็นดังกล่าว กรรมาธิการพิจารณาร่างพรบตำรวจยอมรับว่าที่เขียนไว้เพราะกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องตำรวจไปติดตามนักการเมืองที่ดูแล้วคงจะเป็นใครไม่ได้เพราะการที่เขียนถึงขั้นลงรายละเอียดว่า อดีตนายกที่จะขอตำรวจติดตามได้ ต้องไม่เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุด เคสดังกล่าวคงไม่พ้นกรณีอดีตผู้กำกับหนุ่ย พันตำรวจเอกวทัญญูวิทยผโลไทย อดีตนายตำรวจติดตามยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ต้องโทษจำคุกคดีจำนำข้าว ซึ่งหลังยิ่งลักษณ์หนีคดีไปต่างประเทศ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งมีภาพปรากฏว่า พันตำรวจเอกวทัญญู ที่ตอนนั้นเป็นผู้กำกับการฝ่ายวิจัยและพัฒนากองพัฒนาการข่าวกองบัญชาการตำรวจสันติบาลไปเดินตามยิ่งลักษณ์ที่ต่างประเทศ และพบว่าปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อดีตผู้กำกับหนุ่ยถูกตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงกรณีปรากฏภาพไปติดตามยิ่งลักษณ์ไปชมการแข่งขันฟุตบอลโลกที่รัสเซีย ที่สื่อรายงานว่าพันตำรวจเอกวทัญญูเดินทางออกนอกประเทศ เก้าถึงสิบ ครั้งโดยไม่ขออนุญาตต่อผู้บังคับบัญชาและไม่มีการลาราชการ จนหน่วยงานต้นสังกัดตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแต่พันตำรวจเอกวทัญญู ยื่นอุทธรณ์ต่อกตร.แต่ทว่า เมื่อพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมากลับปรากฏว่าพันตำรวจเอกวทัญญูได้เลื่อนตำแหน่งจากผู้กำกับเป็นรองผู้บังคับการกลุ่มงานผู้เชี่ยวชาญการข่าวกองบัญชาการตำรวจสันติบาล จนเรียกเสียงฮือฮาไปทั่ววงการสีกากีและคาใจคนจำนวนมากจากประเด็นดังกล่าวเลยเป็นจุดที่ทำให้กรรมาธิการเสียงข้างมากร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติเลยนำเรื่องนี้มาเขียนไว้ในร่างดังกล่าวเพื่อเป็นกฎเหล็ก คุมเข้มการส่งตำรวจไปติดตามนักการเมืองมากขึ้นแม้ดูแล้วตามร่างดังกล่าวยังเปิดช่องให้หลบเลี่ยงได้อยู่ในเรื่องการขอตำรวจไปติดตามนักการเมือง แต่การเขียนไว้ในตัวกฎหมายหลักไม่ใช่แค่กฎระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงย่อมดีกว่าแน่นอน ที่ทั้งหมดเป็นผลพวงมาจากเคสอดีตผู้กำกับหนุ่ยตำรวจหน้าหยกติดตามยิ่งลักษณ์นั่นเอง